ค่ะเรื่องของการลงทุนนะคะปัจจุบันก็มีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลายบางคนก็อยากจะได้ผลตอบแทนดีๆนะคะแต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้ไม่มากเพราะฉะนั้นการลงทุนก็ต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยนะคะคุณอรดาเผ่าวิบูลย์พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินมาฝากกันค่ะ
คุณวิริยาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ก๊อฟแล้วกันนะคะ
ยินดีค่ะ
พี่ก๊อฟคะถ้าเกิดว่าเรามาดูกันเนี่ยนะคะเรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยเขาบอกว่านับวันจะยิ่งยากขึ้นยากขึ้นอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ด้วยข้อมูลของข่าวสารที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยก็อาจจะมีทั้งผลในเชิงที่เป็นทางบวกและผลที่เป็นเชิงลบของตลาดเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเองอาจจะมีข้อของการตัดสินใจต่อการลงทุนที่หลากหลายแล้วก็ด้วยของเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทหรือว่าของที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ที่มีมากขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้การลงทุนเนี่ยดูค่อนข้างจะมีความหลากหลายแล้วก็อาจจะทำให้การลงทุนจะต้องการใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างเยอะมากขึ้นดังนั้นการลงทุนก็ดูเหมือนว่าจะมีความซับซ้อนแล้วก็เข้าใจแล้วก็เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้น้อยลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้เลยหลังจากซับไพรม์มาปี สองพันแปด นะคะก็นึกว่าจะจบปรากฏก็ลามไปที่ยุโรปและยุโรปก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะจบแสดงว่านักลงทุนเองเนี่ยก็ต้องรับกับภาวะความเสี่ยงของความไม่แน่นอนอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมคะ
เรายอมต้องยอมรับว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่หวังผลตอบแทนที่เรียกว่า return นะคะทีนี้ในเรื่องของ
ค่ะ
return เนี่ยก็จะต้องมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้ความเสี่ยงในลักษณะต่างๆที่มีเนี่ยมันจะมาจากความเสี่ยงทั้งในกรอบของภูมิภาคที่เป็นในเชิงของเศรษฐกิจแล้วก็ความเสี่ยงในเชิงของอุตสาหกรรมรวมถึงความเสี่ยงในเชิงของบริษัทด้วยเมื่อมีความเสี่ยงหลากหลายรูปแบบแต่ว่าเราต้องการผลตอบแทนที่ให้คุ้มถ้าพิจารณาเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนทางด้านเงินฝากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าความเสี่ยงที่หลากหลายเนี่ยก็จะทำให้ผลตอบแทนก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าความเสี่ยงได้แต่การนำไปปฏิบัติให้มีการใช้จริงเนี่ย
อืม
ก็จะค่อนข้างที่จะต้องขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลและแล้วก็การนำข้อมูลที่จะไปใช้เนี่ยใครจะสามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ดีกว่ากัน
ค่ะ
รวมถึงการตัดสินใจต่อการนำข้อมูลนั้นเพื่อในการลงทุนเนี่ยจุดต่างๆเหล่านี้จะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าการลงทุนของแต่ละท่านจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้มุมมองจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะทางด้านเกียรตินาคินมองยังไงบ้างคะว่าความผันผวนที่มีอยู่เนี่ยเราจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไงคือนักวิเคราะห์เองก็อาจจะมีการทำงานที่ยากลำบากมากขึ้นด้วยเพราะว่าสมมติวันนี้แนะนำไปปรากฏพรุ่งนี้ปัจจัยเนี่ยมันเปลี่ยนโดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวังไว้เหมือนกันนะคะหรือบางทีคิดว่าพอมีเรื่องนี้เข้ามาตลาดจะขึ้นปรากฏตลาดกลับตอบรับในอีกแบบหนึ่งอย่างนี้เนี่ยความเข้าใจที่แตกต่างกันของนักลงทุนกับในฐานะของนักวิเคราะห์เองเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะด้วยความเข้าใจที่แตกต่างกันเนี่ยสิ่งที่เราสามารถจะเสริมให้กับนักลงทุนได้เนี่ยก็คือเรื่องของความรู้แล้วก็การความเข้าใจต่อการอ่านบทวิเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นความรู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแหล่งความรู้ตอนนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยที่เราหา search ได้ตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากการเรียนรู้ที่เราเรียนมาใน
ค่ะ
ระดับปริญญาตรีรวมถึงบางท่านปริญญาโท
ค่ะ
บางท่านก็เป็นถึงระดับปริญญาเอกนะคะ
ด็อกเตอร์นะคะ
ทีนี้ในเชิงของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยส่วนหนึ่งของการเรียนถ้าบางท่านที่เรียนในเชิงของการบริหารธุรกิจหรือการเงินเนี่ยก็จะมีคอร์สหนึ่งที่เรียกว่าคอร์สของการวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในคอร์สเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการจำกัดขอบเขตของการเล่าเรียนเนี่ยอยู่ในกรอบกรอบหนึ่งซึ่งทางด้านของการที่จะนำความรู้มาใช้ได้จริงในเชิงปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็จะต้องอาศัยเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยเป็นแนวความคิดของทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะคะว่าจะทำยังไงให้ผู้ที่เป็นนักลงทุนเนี่ยสามารถจะตระหนักถึงตัวเองได้ว่าตัวเองเนี่ยมีกรอบของการที่จะต้องการการลงทุนแบบไหนกันแน่และนำผลของการที่ตัวเองคิดว่าเป็นวัตถุประสงค์ของตัวเองเนี่ยสามารถจะนำเอาความรู้ข้อมูลในการเข้าถึงเนี่ยเข้ามาประกอบกันแล้วก็จะสามารถนำไปปฏิบัติในการใช้จริงรวมถึงจังหวะต่อการลงทุนด้วยว่าทำอย่างไรเนี่ยจังหวะต่อการลงทุนเนี่ยที่เราคิดไว้เนี่ยเราสามารถที่จะถึงเวลาจุดซื้อเราก็ซื้อได้ถึงเวลาจุดขายเราก็ขายได้ถึงเวลาตลาดมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงแล้วเราบอกว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราไม่สามารถรับความเสี่ยงได้แล้วเราก็จะต้องมีการที่จะหยุดความเสี่ยงของตัวเราอันนั้นไว้ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เลยตั้งเป็นแนวความคิดขึ้นมานะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ทางคุณเจี๊ยบบอกว่าทางด้านนักลงทุนกับนักวิเคราะห์เองเนี่ยบางทีมันอาจจะมีส่วนต่างหรือว่าแกลบช่องว่างอยู่
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระดับเล็กน้อยที่ช่องว่างตรงนี้ว่าเอ๊ะนักวิเคราะห์ได้สื่อสารออกไปแต่นักลงทุนก็เข้าใจอาจจะไปทางเดียวกันหรือแตกต่างกันบ้างตรงจุดนั้นเราก็จะมาคุยว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าท่านได้มีการเข้ามาศึกษาแล้วก็สามารถจะรับรู้ได้ในเชิงของบทวิเคราะห์ในการอ่านบทวิเคราะห์และสามารถที่จะเข้าถึงบทวิเคราะห์โดยการที่ว่าเข้าใจว่านักวิเคราะห์เนี่ยมีการตั้งสมมติฐานอย่างไรกันบ้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
มีนอกจากบทวิเคราะห์ในเชิงของทางด้านตลาดทุนแล้วนี่ยังมีตลาดอนุพันธ์อีกอันหนึ่งซึ่งในช่วงของบางครั้งไม่ว่าจะเป็นตลาดขึ้นหรือตลาดลงเนี่ยตลาดอนุพันธ์ยังเป็นตัวที่กระจายความเสี่ยงของพวกเราแล้วก็
ค่ะ
save ความเสี่ยงของพวกเราได้ด้วยแต่ตลาดอนุพันธ์เนี่ยคนที่จะเข้าถึงก็จะต้องมีความรู้ทางด้านหุ้นในเชิงของของตลาดทุนมาบ้างและเข้าใจถึงเรื่องความเสี่ยงรวมถึงเข้าใจในบทวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคด้วย
อืม ค่ะ
ภาพต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะเป็นภาพที่เราสามารถจะเอามาประกอบรวมกันให้เข้าไปอยู่ในจุดเดียวแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปในทางเดียวกันได้ค่ะ
ค่ะคือพูดง่ายๆว่าปัจจุบันเนี่ยการลงทุนเนี่ยนะคะทางเลือกก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นนักลงทุนถ้าเกิดจะลงในหุ้นอย่างเดียวอาจจะเสี่ยงจนเกินไปผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะมีความรู้แล้วก็ควรที่จะเข้าใจด้วยว่าจะสามารถมาช่วยกระจายความเสี่ยงได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เค เค ไอ Cube นะคะอันนี้คือเรื่องอะไรคะ
ค่ะ เค เค ไอ Cube นี่เป็นสถาบันในการที่จะเป็นสถาบันในการศึกษานะคะเพื่อที่จะมีให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะตระหนักถึงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
แล้วสามารถนำข้อมูลที่มีการศึกษาเนี่ยไปใช้ในเชิงปฏิบัติและได้ผลตอบแทนตามความคาดหวังของตัวเองหรือสูงกว่าความคาดหวังของตัวเองภายใต้กรอบระยะเวลาที่สามารถจะยืนยงอยู่ได้กับร่วมกับตลาดหลักทรัพย์นะคะก็หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีนักลงทุนที่เข้ามา
อืม
และก็นักลงทุนเหล่านี้ก็อาจจะมีการศึกษาข้อมูลต่างๆนานานะคะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องแพ้ตลาดออกไปแล้วก็จบแล้วก็มีการหวาดกลัวต่อการลงทุน
ใช่แล้วก็ไม่กล้ากลับไปอีก
ไม่กล้ากลับไปอีกเลยแล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าตัวของตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ละปีโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อกี้ที่คุณเจี๊ยบบอกมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนกระทั่งณปัจจุบันคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ในกรอบ สี่ ปีนี้เนี่ยผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดบางปีปีที่แล้วอาจจะไม่ค่อยได้เยอะแต่ปีนี้ปัจจุบันประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนนี้มันสูงกว่าผลตอบแทนทางด้านเงินฝาก
ค่ะ
แต่ว่านักลงทุนบางท่านก็บอกว่าไม่กล้าเข้าแหละต่อการลงทุนเพราะกลัวความเสี่ยง
อือฮึ ก็ดันไปลงตอนปีที่เขาลงไป
ใช่
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการศึกษาในลักษณะที่ให้ครบวงจรนะคะก็คือศึกษาทั้งทางด้านก่อนเข้ามาเป็นตลาดก่อนเข้า
ค่ะ อืม
การลงทุนต้องรู้จักตัวเราเองก่อน
ค่ะ
รู้จักความเสี่ยงรู้จักอัตราผลตอบแทนรู้จักทางด้านของภาพรวมก่อนแล้วค่อยเข้าไปสู่การเรียนในเชิงของในเชิงของการเรียนทางด้านปัจจัยพื้นฐานแล้วเข้าไปสู่ทางด้านเทคนิครวมถึงการนำเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมาพิจารณาในส่วนของการทำ portfolio ด้วยแล้วก็เอาอนุพันธ์เข้ามาเป็นตัวที่อาจจะช่วยเราในการกระจายความเสี่ยงทั้งตลาดขาขึ้นขาลงสิ่งเหล่านี้ถ้าเราวางเป็น
ค่ะ
pattern ดีๆนะคะก็จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะรับความเสี่ยงในจุดที่เราเป็นแล้วก็สามารถจะได้ผลตอบแทนในจุดที่เราอยากจะได้ตรงตามความต้องการของเราแล้วก็สามารถจะอยู่กับตลาดหลักทรัพย์ไปได้อย่างยาวนานก็เป็นการช่วยเพิ่มนักลงทุนแล้วก็เป็นการช่วยรักษานักลงทุนที่มีอยู่เพราะปัจจุบันอย่าลืมว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีนักลงทุนเข้ามาและนักลงทุนเหล่านี้บางท่านก็ยังอยู่แต่อยู่ด้วยการที่ค้าง
อืม อ๋อ ค่ะ
asset เอาไว้ในตลาดแต่ว่าไม่เกิดการ active ละหรือบางท่านก็มาแล้วก็อาจจะออกจากตลาดไปโดยการที่มองว่าผลตอบแทนอาจจะหายหรือว่ามีการขาดทุนจากการลงทุนไปพอสมควรแต่จะพบว่านักลงทุนอีกบางกลุ่มเลยนะคะเป็นกลุ่มที่ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาดด้วยเราก็สามารถจะสร้างเขาเรียกว่าชีวิตที่ดีขึ้นแต่เราอยากจะเป็นนักลงทุนกลุ่มนี้หรืออยากจะเป็นนักลงทุนในกลุ่มที่สามารถจะเก็งกำไรกับตลาดด้วยการคาดหวังว่า
ค่ะ อือฮึ
return ของผลตอบแทนเนี่ยเราจะได้มากกว่าเงินฝากที่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในจุดนี้เราจะทำอย่างไรได้เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเราอย่างนี้ค่ะนี่จะเป็นแนวทางของ
อืม ค่ะ
เค เค ไอ Cube ที่เราวางไว้ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้คนที่จะมาเข้าใจเรื่องต่างๆเนี่ยนะคะก็บางคนก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะสามารถไปวิเคราะห์ได้เหมือนนักวิเคราะห์นะคะหรือว่าบางท่านก็บอกว่าโอ้ยเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ก็รู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเล่นหุ้นมาตั้งกี่ปีแล้วนะคะแต่บางท่านก็บอกว่าโอ้ยไม่เอาละเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะตรงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วการศึกษาหรือว่าสถาบันนี้ที่จะให้ความรู้เนี่ยก็จะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยที่เป็นปัญหาสำหรับนักลงทุนใช่ไหมคะ
คือใครก็ไม่เหมาะกับตัวเราเองที่เราจะพบว่าตัวเราเองเป็นอย่างไรนะคะในตัว
ค่ะ
เค เค ไอ Cube นี่เนี่ยก็คือจะเป็นการที่สามารถให้คุณไฟล์ตัวเราว่าตัวเราเป็นแบบไหน
ค้นหาได้เลยว่าเราเป็นแบบไหน
ก็คือ คือตัวเราเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราเหมาะกับเรื่องอะไรเพียง
ค่ะ ขอดูหลักสูตรคร่าวๆก่อนดีไหมคะว่าสอนอะไรบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะก็คือเอ่อขอให้ความหมายของ เค เค ไอ Cube ก่อน
ค่ะ
I Cube ก็คือตัว I แล้วก็ขีดแล้วก็
ค่ะ
C U B E Cube
ค่ะ
ซึ่งก็คือย่อมาจากว่า I ยกกำลังสาม
อืม
ก็คือเป็น I ลูกบาศก์อะค่ะจะเป็นสามด้านในมุมมองนะคะ
ค่ะ
I แรกก็คือมาจากคำว่า intelligent
ค่ะ
I ที่สองก็มาจากคำว่าทาง investment และ
investment อืม
I ที่สามก็คือมาจากคำว่า Institute ก็หมายความว่าจะเป็นสถาบันเพื่อที่จะสอนให้กับทางด้านของการลงทุน
ค่ะ
ให้มีการลงทุนที่เขาเรียกว่ามีไหวพริบสามารถฉลาดต่อการเลือกการลงทุน และสามารถที่จะ
อืม
save ความเสี่ยงด้วยตัวของเราเอง แล้วก็ในด้วยตัวของเราเองนะคะ ต้องเรียนไม่มีใครทำให้ดีเท่ากับตัวเรา
ถึงนักวิเคราะห์จะยังไงก็แล้วแต่แต่ในที่สุดไอ้การตัดสินใจเนี่ยมันมาจากเรา
เหมือนกัน ใจอยู่ที่ตัวเรา ค่ะ
นะคะ
ทีนี้การที่พวกเราเนี่ยจะสามารถหรือว่านักลงทุนแต่ละท่านอยากจะมีผลตอบแทนที่ดีเนี่ยก็จะต้องพบตัวเราก่อน เมื่อพบตัวเราเองแล้วเราก็จะต้องมีความรู้แล้วก็มีการเข้าถึงแหล่งข้อมูล
ค่ะ
และสามารถนำข้อมูลนั้นเนี่ยไปใช้ในเชิงปฏิบัติ แล้วก็ในสามารถที่จะ make decision หรือการตัดสินใจต่อการลงทุนได้ในแต่ละช่วงเวลา
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องมือที่มากพอ โดยเฉพาะในด้านของเขาเรียกผลิตภัณฑ์นะคะที่มีความแตกต่างหลากหลาย ในช่วงของจังหวะหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวอนุพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้หลักสูตรเมื่อกี้นะถ้าสั้นๆเลยเนี่ยตอนแรกก็จะต้องมีเรื่องของการเตรียมตัวในการที่จะลงทุนคือรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นก้าวแรกแล้วอันนี้นี่คือคือหมวดแรกเลยใช่ไหมคะที่จะมีการสอนกัน
ค่ะ ค่ะ คือด้วยหลักสูตรเนี่ยเราวางไว้ห้าหมวดหลักนะคะ
ค่ะ
ในห้าหมวดหลักเนี่ยหมวดแรกก็คือก้าวแรกของการลงทุน อันนี้ก็จะพบตัวเราเองก่อนความเสี่ยง
ค่ะ
return ว่าเป็นยังไงบ้าง หมวดที่สองก็คือหมวดที่จะก้าวเข้าไปสู่ทางด้านปัจจัยพื้นฐาน แต่ในปัจจัยพื้นฐานนี่มีหลายระดับ ระดับแรกก็คือเป็นระดับที่เกี่ยวกับการที่ว่าเราจะมอง scope ยังไงที่จะใช้ เมื่อกี้ที่คุณเจี๊ยบบอกว่าปัจจัยแวดล้อมนี่เปลี่ยนแปลงไปเราจะใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ที่มาวิเคราะห์ว่าทางด้านของปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะทำอะไรกับหุ้นเราได้บ้างนะคะ ก็คือมองเป็นเขาเรียกว่าภาพ top down ก็คือจากข้างบนด้านบนมองลงลงล่างนะคะ
ด้านบนค่ะ
ส่วนทางด้าน fundamental อีกระดับหนึ่งก็คือเป็นการเกี่ยวกับเรื่องของการเอ๊ะเมื่อเรามองแล้วเราจะหาหุ้นอะไรล่ะ ที่เป็นหุ้นที่สามารถที่จะให้ผลตอบแทนเราสูงๆได้ภายใต้ความที่เรารับความเสี่ยงได้นะคะก็จะเป็นการเลือกหุ้น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ fundamental ตัวต่อไปตัวที่สามก็คือตัว fundamental ที่สามารถที่เราจะสามารถวิเคราะห์เข้าไปได้ว่าปัจจัยที่มีผลกับรายบริษัทรายกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นเลยนี่เป็นอย่างไร นี่เป็นสองหมวดแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนหมวดที่สามเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นหมวดที่ทุกคนชอบมาก ก็คือหมวดที่ใช้ทางด้านปัจจัยทางด้านเทคนิค นี้ปัจจัยทางด้านเทคนิคตอนนี้อาจจะมีค่อนข้างหลากหลายในหลายสถาบันที่มีการสอน แต่เราก็อยากสอนว่าเราอยากจะเรียนเทคนิคอย่างไรไม่ต้องยุ่งยากมาก เราสามารถเป็นได้ง่าย เราก็สามารถนำเทคนิคนั้นเนี่ยมาใช้เป็นการจับจังหวะต่อการเลือกลงทุน แล้วนอกจากเทคนิคแล้วเนี่ยในการเลือกจังหวะแล้วเนี่ยมันมีอีกมุมมองหนึ่งของการใช้เขาเรียกว่าปัจจัยทางด้านของ ตัวของ statistic เข้ามาเกี่ยวข้อง
สถิติเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะก็คือสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เรียกว่าปัจจัยทางด้านของ
ค่ะ
quantitative
อืม
มันรู้สึกดู
ค่ะนะคะก็เป็นเรื่องของการลงทุนที่ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงของตัวเองนะคะเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ